สวัสดีค่ะ ตั๋วช้างยังสั่งไม่ได้ค่ะ เผยโฉมเจ้าสาวคนสวย ผู้มีอำนาจเหนือรังสิมันต์ โรมค่ะโลกออนไลน์แชร์โพสต์จากนายประวิตร โรจนพฤกษ์ผู้สื่อข่าวชื่อดัง โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าผมมีตั๋วช้างของรังสิมันต์ โรมครับ ส่งมาแล้วปฏิเสธไม่ได้เด็ดขาดเช่นกัน วันนี้โรมบอกในสภาว่าไม่รู้อีกสามอาทิตย์ชีวิตจะเป็นอย่างไร แต่ผมรู้ครับ เดือนมีนานี้โรมจะแต่งงานกับสาวสวยอินโดที่ผมจะช่วยอธิบายสถานการณ์ครั้งแรกเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะยินดีด้วยครับโรมและอีวาน่า ขนาดใกล้แต่งงานยังจัดเต็มในสภา ภูมิใจในบทบาทสสของคุณ แฮชแท็ก โรมอีวาน่า แฮชแท็ก โรม แฮชแท็ก ทีมอีวาน่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายประวิตรก็ยังเผยเพิ่มอีกว่า ดูกันให้จะจะ ผู้มีอำนาจเหนือรังสิมันต์ โรม หลักฐานมัดชัดแม้ แฮชแท็ก ตั๋วช้างยังสั่งไม่ได้ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเหนือให้มันรู้ซะบ้างว่าใครอยู่เหนือผัว เอ้ย เหนือหัว อย่างไรก็ตามค่ะ ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับรังสิมันต์ โรม และแฟนสาวเป็นจำนวนมากค่ะ